สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีธงธร ชาแนล เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียาครับ วันนี้มารายงานตัวตอนเที่ยง <laughs> ของวันพุธนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ช่วงนี้นะครับ แดดจ้าเลยครับ อุณหภูมิก็ร้อนนะครับ ร้อนนะครับ ร้อนมาก เมื่อเช้านี่ก็เย็นอยู่นะครับ พอเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ยอากาศร้อน แสงแดดจัดมากนะครับ ฉะนั้นออก ออก ออกแดดนี่ไม่ได้หรือออกกลางแจ้งเนี่ยลำบาก โดยเฉพาะคนที่ผิวหนัง บอบบางเนี่ยอย่าออกเลยนะช่วงเนี้ย <laughs> เออแล้วก็ประเทศไทยเราในขณะนี้ก็อยู่ในช่วงที่มันมี ฝุ่นเยอะนะครับ หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้ง สาย ไอ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มัน มันหนักนะครับ ช่วงเนี้ยได้ข่าวว่ามีการ เผาแถวภูเขาแถวโคราชเนี่ย ไปเดือดร้อนที่กรุงเทพ <laughs> นั่นแหละครับ ช่วงนี้ทางการเขาทางรัฐบาลเขาประกาศไม่ให้มีการเผาขยะนะ ก็ หน้าหนาวเนาะ ตอนเช้าๆตอนดึกๆเนี่ยคนก็จะดังเนี่ยก่อไฟผิง บ้านอีสานเรียกว่าดังไฟเนาะ ดังไฟผิงนี่แหละ <laughs> มันก็จะทำให้เกิดควัน เมื่อควันมันสะสมมากๆ มันก็จะทำให้นั่นแหละ ทำให้อากาศเต็มไปด้วยฝุ่น ฝุ่นควัน แล้วก็มันจะเป็นอันตรายต่อระบบหายใจ อันนี้เขาบอกเนาะ นะครับ เราก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ทำไปตามวิถีชีวิตของเขาแหละ ในเมื่อเขาเกิดอยู่ในชนบทหน้าหนาว เขาก็เคยทำตอนดึกๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ก่อไฟผิง นะเพื่อคลายความร้อนนะครับ ไม่เหมือนอยู่คนในกรุงเทพนะ คนนั่งทำงานอยู่ในห้องแอร์เนี่ย หน้า หน้าหนาวหน้าร้อนเขาไม่รู้หรอก เพราะว่าเขาปรับอุณหภูมิปกติ นะแต่คนบ้านนอกบ้านนาเนี่ยเขาก็ต้องอาศัยนี่แหละครับ อาศัยเทคโนโลยีแบบพื้นบ้าน <laughs> ถ้าหนาวก็ก่อไฟผิงนะครับ ถ้าร้อน นะถ้าร้อนเขาก็อาบน้ำนะไม่มีเท่าไหร่หรอกครับ ก็ใช้พัดใช้วีนะนั่นคือคนนะคนบ้านนอกบ้านนา ก็ว่ากันไปนะครับ วิถีชีวิตคนนะครับ มันก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปเพื่อความอยู่รอด นะว่าด้วยว่าด้วยกลุ่มพวกเรานะครับ ทีนี้กลุ่ม เอฟ ซี ผู้ติดตามน้องต้นข้าวสุปรียา เชื่อว่าหลายๆวันมาเนี้ยนะครับเต็มไปด้วยความสุขยิ้มแย้มหน้าบานเลยเนี่ยพูดง่ายๆบอกว่าเนี่ยติดตามใครอยู่ในช่วงนี้เขาจะถามกันนะนะคนที่เคยรู้จักกันเคยติดตามศิลปินมาหลายๆคนเนี่ย ในช่วงนี้นะอาจารย์ติดตามใครอยู่แล้วนะครับ ผมพอบอกไปอ๋อติดตามคนเดียวกันเนี่ยนะ <laughs> คือเมื่อก่อน นะก็มาติดตามศิลปินครั้งแรกเลยนะครับที่ทำ YouTube ก็ติดตามนั่นแหละครับศิลปิน นะน้องคนหนึ่งที่อยู่มาจากสปป.ลาวเขาหอบฝันข้ามโขงมาเนาะในช่วงนั้นโด่งดังมาก นะพวกเราก็ติดตามกันนะปรากฏว่าตามไปตามมาเนี่ยพอไปถึงจุดหนึ่งมันไปเห็นแล้วไม่ใช่ <laughs> ก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกัน ก็ไม่ได้ว่ากันแต่คนละแต่ละคนก็ไปกัน หลังจากนั้นก็พอมาเนี่ยแหละมีน้องต้นข้าว มี น้องธิดาลาวมีอะไรบ้างพอเรานั่นนะพอเราทำคลิปทำอะไรขึ้นไปอ้าวคน เอฟ ซี เก่าๆมาพบกันทักทายกัน ช่วงนี้ติดตามใครอยู่ต้นข้าวสุปรียาโอ้ยเหมือนกันเลยผมไม่ได้หลับได้นอนเดี๋ยวนี้นะครับเสพติด <laughs> เสพติด เสียงร้องของน้องต้นข้าวนะครับ เสพติดต้องรอนะการแสดงของน้องต้นข้าวต้องรอไลฟ์สดวันไหนไม่มีไลฟ์สดที่หงุดหงิด <laughs> เออก็คุยกัน นะเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมความสัมพันธ์เราเคยติดตามศิลปินด้วยกันก็เข้าใจกันคงไม่เหมือนกับคนเก่านะอาจารย์เนี่ยก็คุยกัน นะก็คงไม่เหมือนหรอกครับเพราะว่านั่นเป็น ศิลปินน้องคนหนึ่งที่อยู่ทางสปป.ลาว อ่าเขาก็ไปได้ดีของเขาเลยแหละนะครับเราไม่ว่าถึงเขา นะส่วนน้องต้นข้าวเองเป็นคนไทย นะเป็นเด็กนักเรียนเป็นเด็กเด็กๆคนหนึ่งซึ่งเพิ่งยังไม่ได้ใช้ คำนำหน้าเป็นนางสาวเลยนะครับในช่วงนี้ยังเป็นเด็กหญิงอยู่ เด็กหญิงสุปรียา ตาอุดม <laughs> นักเรียนชั้นม หนึ่ง ห้องสิบเก้า ม หนึ่งทับสิบเก้าโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีนะนั่นเลย นะครับก็พวกเราจะได้ยินบ่อยๆเมื่อก่อน น้องขึ้นเวทีแรกๆน้องก็จะแนะนำขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยนักก่อนนะคะนั่น นะมันเป็นลักษณะที่เป็นแบบฟอร์มในการที่จะขึ้นประกวดร้องเพลงใน โครงการศิลปวัฒนธรรมนะของกระทรวงศึกษาธิการของสพทเมื่อก่อนนะ นะเด็กๆพวกนี้ก็จะมีครูบอกว่าต้องทำอย่างนี้นะแนะนำตัวเองอย่างนี้นะครับนั่นก็เป็นอยู่ในกรอบ พอหลังๆมาเนี่ยน้องเริ่มคลี่คลายนะครับก็ไม่ได้แนะนำแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ไม่แนะนำ อะไรก็มีแต่ทักทายว่าสวัสดีจ้า เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียา คิดถึงต้นข้าวไหมคะ นะครับเสียงก็จะจันอื้อมา เนี่ย น้องต้นข้าวร้องเพลงเพราะไหมคะเออ <laughs> เออ น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ นี่พวกเราเห็นนะครับที่พวกเราเห็น แล้วก็ไปหลังๆมานี่น้องก็รีแลกซ์โดยการหยอกล้อนะครับหยอกล้อกับแฟนเพลงที่มาอยู่หน้าใกล้ๆหน้าเวทีใกล้ๆเวทีน้องก็จะเข้าไปหยอกไปสัมผัสมือไปทักทาย ไปรับของขวัญ ไปรับของฝากรางวัลต่างๆเงินทิปทั้งทิปอะไรทั้งดอกไม้ทั้งพวงมาลัยนะครับที่หน้าเวทีน้องก็จะรีแลกซ์ นะเมื่อแรกๆก็จะดูเก้ๆกังๆหน่อยเนาะจะเป็นเพราะว่าเริ่มใหม่แต่ทุกวันนี้เป็นไงครับ <laughs> ทุกวันนี้เป็นมืออาชีพซะละ นะมืออาชีพซะละนะครับมืออาชีพ เราสังเกตเห็นไหมผมเริ่มสังเกตเห็นเมื่อคืนนะเมื่อคืนเนี่ยไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเนาะ นะครับเมื่อคืนนี้ เห็นหรือยังว่าน้องต้นข้าวพัฒนาไปเป็นศิลปินมืออาชีพ จุดที่สังเกตเมื่อคืนไม่รู้ท่านคนอื่นสังเกตดูไหม เริ่มมีจริตจะก้าน <laughs> เออเริ่มมีจริตจะก้าน นะไม่ไม่ใสแล้วครับไม่ใสเหมือนเดิมนะ นะเมื่อแรกๆเนี่ยจะมาแบบใสๆนะเป็นเนี่ยธรรมชาติเป็นคราบของนักเรียนเป็นคราบของเด็กวัยรุ่นวัยทีน นะทุกวันนี้นะเป็นในเมื่อขึ้นเวทีบ่อยๆนะครับความเชี่ยวชาญความคุ้นเคย การแสดงเนี่ยมันก็เกิดการพัฒนาขึ้น เริ่มเริ่มเอาจริตจะก้านเนี่ยเข้าไปหน่อยนะเติมมีออดลูกออดลูกอ้อนลูกเอียงลูกพูดลูกจ้าจ๋าเลย <laughs> เออลูกอ้อน ลูกเล่น นี่แหละก็เรียกว่าจริตจะก้านของศิลปิน นะมันทำให้บรรยากาศมันไม่มันไม่จำเจ นะการแสดงเนี่ยคนแสดงเนี่ยจำเป็นมันต้องเติมหน่อยเติมผงชูรสถ้าเป็นอาหารนะ ถ้าจะเอาแบบใสๆเลยเนี่ยไม่มีผงชูรสไม่มีรสดีไม่มีน้ำปลาร้าไม่มีอะไรเนี่ยเครื่องปรุงไม่พอเนี่ยเครื่องเทศไม่พอมันก็ไม่อร่อยใช่ไหม ก็เช่นเดียวกันครับศิลปินเนี่ยเมื่ออยู่ไปนานๆเขาก็ต้องเติมนั่นนิดเติมนี่หน่อยตัดบางส่วนเอ้ยตรงนี้ไม่ไม่ดีไหมมันเผ็ดไป ก็เนี่ยคราวที่แล้วนี่ใส่พริกสี่เม็ดโอ้มันเผ็ดไปเอาออกเม็ดหนึ่งเหลือสามเม็ดลองดูดินั่น เนี่ยหรือว่าเอ๊ะมันขาดอะไรวะเราลืมกระเทียมกระเทียมใส่น้อยไปหรือเปล่าก็ใส่เข้าไปนี่ครับเป็น กลวิธีเป็นเทคนิคในการที่จะผูกใจ เอฟ ซี ให้ติดตาม นะให้คนที่เข้าไปชมให้เจ้าภาพเนี่ยอยากจะจ้าง <laughs> มันต้องมีสิ่งอะไรที่มันนั่นหน่อยเป็นเอกลักษณ์ด้วย นะมันสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองน้องต้นข้าวเขามีเอกลักษณ์ครับนะมีเอกลักษณ์ มีสิ่งหนึ่งถ้าน้องไปงานไหนก็ตามสังเกตดู ถ้ามงยังไม่มานะน้องต้นข้าวจะดูยังเหมือนกับยังยังไม่เต็มยังไม่เต็มที่ นะจะเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ พอมงมานะครับงานทุกคอนเสิร์ตทุกที่น้องไปนะครับเวลาที่ทุกเวทีแสดง ถ้าไปเนี่ยถ้ามงยังไม่มาเนี่ยน้องเหมือนเหนื่อยๆ <laughs> เหมือนขาดอะไร เอออย่างเมื่อคืนเห็นไหมมงมาแล้วนะ พอเอามงเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่ามงลงอ่ะ <laughs> ทีนี้คึกเลย เออคึกเลยนะครับ เมื่อคืนเห็นไหมมันบรรยากาศนี่มันจะเห็น มันจะเห็นนะครับแล้วก็การ เล่นเล่นเพลงต่อเพลง นะครับเดี๋ยวนี้มันต่อน้องต่อเพลงด้วยการเจรจาการนำสู่เพลงเนี่ย เริ่มมีทักษะมากขึ้น ในการที่จะปูเรื่องราวคุยไปถึงเนื้อของของเพลงเนี่ยนะมันเป็นแนวของ นะการแสดงเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เริ่มคล่องขึ้น นะมันไม่ ไม่ตะกุกตะกักนะพูดง่ายๆนะไม่ตะกุกตะกักมันก็ทำให้บรรยากาศการดู นะคนที่เข้าดูเข้าชมเนี่ยมีความสุข นะความสุขทุกครั้งนะ นะครับก่อนจะจบวันนี้นะครับขอพูดถึงเรื่องตอนเมื่อกลางวันเมื่อวานเนาะ ทางไทยรัฐนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้นำรางวัลไปมอบถึงโรงเรียน นะผมก็เห็นนะเห็นทาง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาก็ทำสคริปต์เนาะนะ ทำออกมานะครับปรากฏว่า ผมดูแล้วโอ้ยเสียดายนะรางวัลอันทรงเกียรตินะอย่างดีเลย นะนักเรียนก็เต็มห้องประชุมนะเสียดายนะผมเสียดายแต่ว่าไม่ว่ากันหรอก นะแต่ว่ามันเห็นแล้วมันเสียดายเสียดายจริง นะรางวัลที่มันมีค่ามากนะครับคนนี่โอ้โหให้ราคาให้ราคาให้ค่ามากนะเราดู แต่พอนั่นไปนะเป็นพิธีกรคนเดียวถือไม้ด้วย ถือไม้ไปแล้วเสร็จแล้วเอารางวัลมามอบให้แล้วไปยื่นทั้งที่ท่านผู้อำนวยการก็ยืนอยู่นั่นนักเรียนเต็มห้องเต็มห้องประชุม น้องต้นข้าวรับ แล้วก็ทั้งถือไม้ทั้งพูด ทั้งมอบของขวัญมันมันเหมือนกับโอ้เสียดายนะผมเสียดายในความรู้สึกผมนะ ในความรู้สึกก็ ถ้าทำพิธีอย่างดีนะให้เป็นนั่นเป็นนี่หน่อยโอ้ยผมว่านะ นะมันจะเป็นเกียรติของหนังสือพิมพ์ด้วย นะมันจะเป็นเกียรติของผู้รับด้วยนะครับนะรางวัลก็จะมีค่ามากขึ้น ฝากไว้แค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกคนถ้าที่เข้ามาพบใหม่และกดติดตามนะท่านที่อยู่เก่าๆ เอฟ ซี เราแล้วก็ถ้าว่างๆก็สมัครเป็นสมาชิกด้วยกันแล้วกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณครับสวัสดีครับ